นั่งดิ
ไปเอาของพวกนี้มาจากไหนอ่ะ
เมื่อเช้าเราตื่นตั้งแต่ตี 5ก็เลย ไปเดิน survey แถวแถวคอนโดเนี่ยเฮ้ยมีห้องนึงเขาเพิ่งไปช้อปปิ้งมานะของเพียบเลย ก็เลย ไปเหมามานิดนึงอ่ะ กินเลย
เรากินไงอ่ะ มือเหรอ
รอแป๊บนึง
เรากินแบบเนี้ย เนื่องในโอกาสพิเศษอะไรอ่ะ
เอ้า ก็ อิ่มกี่วันก็จะตายแล้วอะ เราอยากใช้ทุกวันอะให้เป็นวันพิเศษนะ ก่อนที่ถึงวันสุดท้ายอะ เวลามันมีค่านะอาร์ต
อร่อยนะ
รีบกินนะ ซองมันขึ้นว่าควรบริโภคก่อนเมื่อวานอะ
ฮะ
เฮ้ย คายทำไมอะ
ก็ มันหมดอายุแล้วอะ
เอ้า ไม่ได้หมดอายุ ควรบริโภคก่อนอะไม่ได้หมายถึงมันหมดอายุนะ มันกินได้ แค่คุณค่าทางโภชนาการมันจะลดน้อยลงอะ กินดิ ถ้าไม่เชื่อ
เอ้ยเดี๋ยว
อร่อย อร่อย
กินได้ก็กินได้
เอาอะไร
ทอม
อ๋อ น้ำหน่อย ไม่ใช่นะอยากกินเหมือนกัน
มองอะไร มองอะไรอ่ะ
ก็ เปล่า คือ เมื่อคืน
เมื่อคืน ทำไม
นายกอดเราด้วยอ่ะ
และแล้ว
นายกอดเรา แล้วนายก็เราตื่นขึ้นมาแล้ว หน้าใกล้กันแบบนี้เลยอ่ะ มันน่าจะจูบเรา
แล้วแผลหายดีแล้วเหรอ ออกมาซ่าแบบเนี้ย
อ๋อ ดีขึ้นแล้ว ก็ได้คนฝีมือเย็บดีอ่ะ ก็เลย ดีขึ้นเยอะเลย
หยุดมองแล้วกินได้แล้ว รีบกิน
กี่เปล่าป้อน
มีอยู่กินไหม
เร็ว ป้อนไง
กินไหม
ป้อน
แล้วไหนอะน้องเฟชชี่ที่จะพามาอวดพี่อะ
อ๋อ
ขอโทษครับขอโทษผมขอโทษครับไปห้องน้ำไหมครับ
เด็กใหม่แล้วเราอะ
ผมอาร์ตนะครับ
กอล์ฟ
ประกาศ นี่ไม่ใช่การทดสอบ นี่คือระบบออกอากาศฉุกเฉินจากทำเนียบรัฐบาล ในอีก 12 วัน ชั้นบรรยากาศบนพื้นโลกจะถูกทำลาย
แล้วถ้าโลกแตกจริงๆอะ มึงมีอะไรจะบอกกูปะวะ
รัฐบาลประกาศให้ทุกคนเข้าหลุมหลบภัย
เรารีบไปหลุมหลบภัยกันเถอะความจำเราหายไปอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โลกเรากำลังจะโดนดวงจันทร์พุ่งชนนะ ตอนนี้ที่เหลือข้างนอกมีแต่พวกอันธพาลแล้วก็พวกอาชญากรอ่ะ
ไม่ตายแล้ว ไม้สมควรตายพร้อมพวกเราไม่ใช่มาตายแบบนี้
ไฟจะฆ่ามัน
ทำไมบอกไม่เหลือใครไง เรายังอยู่นี่ไง
หนูว่าหนูรู้แล้วว่าคนที่ฆ่าไม้อะอยู่ที่ไหน
แต่ก็รู้ว่าตัวเองกำลังจะตายอ่ะแต่โลกมันกำลังจะแตกอ่ะมันเคว้งเลยเว้ย
ไอ้สัตว์เรียกกูยิง
เดี๋ยวออกจากคุกแล้วอ่ะอยากทำอะไรเป็นอย่างแรก
กูอยากไป เขาค้อว่ะ อยากไปที่ที่ ครอบครัวเราเคยไปด้วยกันเนี่ย
อยากขอพูด คำคำหนึ่ง
แล้วกับเราอ่ะก็รู้สึกไง
เต็มหัว
ตั้งแต่ที่กอล์ฟเข้ามาในชีวิตเราอ่ะ มันคุ้มค่าที่สุดแล้วอ่ะ
เคยใคร ฉันจะอยู่ หรือตาย มันก็ไม่
เราคิดว่า เราน่าจะรักอาร์ตตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ
ภูมิใจ ที่ได้รัก